รู้จักไอติมผัดกันไหมครับ วันนี้ผมจะมาลองทำไอติมผัดเอง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเป็นยังไง สวัสดีครับผม Ketchup Jo ดูเหมือนว่าไอติมผัดนะครับจะเป็นที่ดังออกไปทั่วโลกเลยนะครับ ของไทยเราเนี่ยแหละ ที่เขามันมีถาดคล้ายๆกับกระทะเย็นๆนะครับ แล้วเขาก็เอาไอติมเอาครีมนะครับเอาผลไม้เอาช็อกโกแลตเนี่ยเทใส่แล้วเป็นกระทะเย็นๆนะครับ แล้วเขาก็ผัดผัดผัดแล้วก็ขูดออกมาเป็นเหมือนทองม้วนอ่ะ วันนี้นะครับผมจะมาลองทำดู แต่ว่าผมลองหาในอินเทอร์เน็ตดูนะครับไอกระทะเย็นแบบเนี้ยมันดูเหมือนมันเป็นหมื่นเลยอ่ะ วันนี้นะครับผมก็เลยจะมาทำ DIY นะครับหรือ do it yourself เดี๋ยวมาดูเลยนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อุปกรณ์อย่างแรกนะครับ ผมมีถาดนะครับเป็นถาด อันนี้เป็นถาดเบเกอรี่ธรรมดานะ อันนี้เป็นถาดสเตนเลสนะครับ แล้วก็ถาดพลาสติก สิ่งหลักที่เราจะใช้เลยนั่นก็คือนี่น้ำแข็งแห้งนะครับ น้ำแข็งแห้ง ตรงนี้ผมใช้ สองกิโลนะวิปปิ้งครีมนะครับ หรือว่า heavy cream ก็ได้ ถ้าสามารถหาได้นะครับ เกียงผัดนะครับ นี่เกียงผัด แล้วก็นมข้นนะครับ นมข้นหวาน ทีนี้เครื่องปรุงรสว่าเราอยากจะได้ไอติมรสอะไรนะครับ เราก็เอาแต่ตามใจเลือกเลยนะครับ วันนี้ผมมีหลายอย่าง เดี๋ยวมาดูเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ขั้นแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำกระทะตัวกระทะก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ ได้แล้วน้ำแข็งแห้ง เดี๋ยวผมจะเอาถาดนี้วางนะครับ โอเค โอ้โห ดูดิ มองเห็นไหม เนี่ยมันขึ้นมาเป็น เป็นไอเย็นๆขึ้นมาเลยเห็นไหม เห็นไหมมันเริ่มเกาะมาเป็นไอน้ำแข็งนะครับ เย็นจัดเลย โอ้ยเย็นจัดเลยเนี่ย เย็นจัดเลย โอ้ยดูนะครับ มันติดแล้วเนี่ย ต้องเติมความหวานลงไปหน่อยนะครับ นี่ ใส่แคนตาลูปนะครับ และอย่างต่อไปครับ peanut butter ใส่เข้าไปเลย โอเค <laughs> มาดูนะครับ ดูดิ มันเริ่มติดกระทะแล้วเนี่ย ผมจะทำไม่ทันแล้วเนี่ย <laughs> มันยังไม่เข้ากันน่ะ ดูดิ ดูดิ
เร็วกว่านี้
ต้องเร็วกว่านี้อีกเหรอ โอ้ เดี๋ยวโต๊ะมันจะพังแล้วเนี่ย เข้าใจเลยว่าเนี่ยทำไมคนก็ถึงซื้อกินกัน เพราะว่า มันยากนะเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มันแข็งแล้วเนี่ย ดูดิ เห็นไหม โอ้ทีนี้มันเลยติดเลยดูดิ เฮ้ย แต่มันหอม peanut butter เลยนะ เดี๋ยวมาดู <laughs> เดี๋ยวมาดูนะว่า fail หรือไม่ fail เอานะทางนี้ก่อน ไม่ทำไมมันไม่ม้วนอ่ะ ทำไมมันไม่ม้วนอ่ะ ดูดิ ทำไมมันไม่ม้วนอ่ะ ม้วนเองก็ได้วะ เอาม้วนม้วน มันไม่ม้วนนะมันออกมาเป็นแผ่นๆเลยอะได้เวลาชิมแล้วครับเดี๋ยวมาลองชิมดูถึงหน้าตามันจะไม่ได้นะแต่เดี๋ยวดูว่ารสชาติเป็นไง อืม เฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยอร่อยจริงอ่ะ
อร่อย
หน้าตานะครับอาจจะไม่ได้หน้าตาจะได้สักสองหรือสามนะครับเต็มสิบแต่รสชาติอะผมให้อันนี้เก้าเลยอร่อยมากโอ้โหออกมาอร่อยดีกินก่อนละ อืม อร่อยอร่อย รอบที่แล้วนะครับไอติมผัดรสแคนตาลูปกับ peanut butter หน้าตาดูเหมือนจะไม่ได้นะครับแต่รสชาติเนี่ยอย่างนี้เลยอร่อยมากนะครับมาดูรอบนี้นะครับว่าจะออกมาเป็นยังไง วางเข้าไปเลยนี่เลย ดีน่างาดำนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าไอติมผัดรสงาดำผสมบราวนี่ ใส่ลงไปเลย นี่ เป็นเค้กบราวนี่นะครับ รสงาดำ เฮ้ยข้างล่างมันติดแล้ว เช้าไปแล้วเนี่ย อืมได้กลิ่นงาดำ เนี่ยเป็นกลิ่นงาดำอ่ะ เออมันต้องบางๆอย่างนี้ดิ เดี๋ยวต้องช่วยมันหน่อยนึง <coughs> มันไม่ม้วนอ่ะเออ ต้องออกแรงมากเลยเนี่ยเห็นไหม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  นี่นี่ดูดิเห็นไหมมันม้วนหน่อยนึงเนี่ยเห็นไหมครับ มาลองชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไงไอติมผัดรสบราวนี่กับงาดำนะครับมาดูเลย อืม เฮ้ยผมว่าเข้าอ่ะมันมีรสชาติของแบบว่าบราวนี่นะครับมันหวานมันอ่ะเนี่ยผมว่าอร่อยมากเลย อือหือ ผมว่าอร่อยมากเลยสามารถทำกันเองได้ที่บ้านนะครับสนุกดีด้วยเป็นยังไงบ้างครับสองรสนี้คนทั้งบ้านคิดว่ายังไงครับจากที่ดูแล้วคิดว่ารสไหนอร่อยกว่าส่วนตัวผมนะครับผมชอบอันแรกผมว่า peanut butter กับแคนตาลูปผมว่ามันเข้ากันมากเลยแล้วเหมือนเดิมนะครับถ้าวิดีโอนี้ดูแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับและกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอที่สนุกในช่อง Ketchup Jo อีกวันนี้มีแค่นี้ครับเอาไว้เจอกันวันหน้าสวัสดีครับ เฮ้ยมันแบบว่ามันเจ็บๆลิ้นนิดๆเนี่ยรสมันรสน้ำแข็งแห้งมันซ่าๆนิดๆเหมือนโซดาเลยอ่ะสองสาม ว้า เห็นไหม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  นี่